แม่แตงโมลั่นไม่ยกโทษให้กระติก อยากขอโทษเขียนมาก็ได้ แม่ก็จะอ่านและจบ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่สภ.เมืองนนทบุรี นางพนิดาสิริยุทธโยธิน มารดาของแตงโมนิดา นักแสดงชื่อดังที่เสียชีวิตจากการพลัดตกเรือเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้นำหลักฐานมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ได้นำบทความที่เขียนโดยบุคคลหนึ่งที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์และโทรศัพท์มือถือของแตงโมเครื่องที่2มาให้ตำรวจตรวจสอบ เนื่องจากยังติดใจการเสียชีวิตของแตงโม โดยส่วนตัวเชื่อว่าถูกลวนลาม แล้วไม่ยินยอมจึงพลัดตกเรือ ไม่ใช่การไปปัสสาวะตามคำกล่าวอ้างผู้สื่อข่าวถามว่ากลุ่มเพื่อนยืนยันว่าไม่ได้มีการรับงานบนเรือ แม่ยังติดใจประเด็นอะไรหรือไม่ นางพนิดากล่าวว่าเชื่ออะไรได้หรือ คุณเชื่อคำโกหกของคนอื่นได้ไหม แม่เห็นรูปน้องหมดแล้วในเรือ ไม่มีความสุข นั่งหน้าเศร้าอยู่ ส่วนคลิปที่เกิดขึ้นช่วง 2 ทุ่ม ก็อยากถามว่า แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ไวน์ที่กระเด็นไปทั่ว มีการฉุดกระชากอะไรหรือไม่เมื่อถามถึงกลุ่มเพื่อนแตงโมบนเรือไปออกรายการโหนกระแส อยากจะมาขอโทษคุณแม่ แต่ติดต่อคุณแม่ไม่ได้ นางพนิดากล่าวว่าเหรอคะ ต่อข้อถามว่าคุณกระติกได้ติดต่อมาหรือไม่ นางพนิดากล่าวว่าคุณกระติกยังไม่ติดต่อคุณแม่เลย คิดดูก็แล้วกัน เขาอยากขอโทษคุณแม่ รับได้นะ รับเฉพาะคำขอโทษนะคะ แต่เรื่องอื่นเรื่องอะไรที่อยู่ในใจคุณแม่ ไม่พูดกับเขา ไม่บอกเขา เขาคงรู้ ถ้าอยากขอโทษ เขียนมาก็ได้ ขอโทษคุณแม่แค่นี้จบ แม่ก็จะอ่านแล้วก็จะจบ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยกโทษให้ ในใจคุณแม่ไม่ยกโทษให้